เอาปลาลงไปคั่ว คั่วให้มันสุกเลย จวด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 เนาะ หลังจากที่ว่านี่มีปลาตัวใหญ่นำแถมมาเนาะ คั่วเข้าไปเลยเนาะ ตอนนี้เฮากำลังคั่วให้มันสุก ตอนนี้ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ตักขึ้น แบบว่ารวดเร็วเลยแล้วเนาะ ตักขึ้นใส่ถ้วยเลยเนาะ เฮาสิเอาไปปั่นเนาะ นี่เนาะ ใส่ไปเลย จากนั้นเฮาก็สิมาปรุงเครื่องปรุงกันเนาะ จากนั้นเฮาสิใส่อันหมากพริกเนาะ พริกนี่แถมมาในก๋วยเตี๋ยวเนาะ ใส่ไปอีก ใส่ไปอีกเนาะ รู้สึกว่าเผ็ดน้อยไปเนาะ ยังบ่พอเอากระปุกมาใส่อีกเนาะ ใส่หลายๆ แบบคนมาใส่ทั้งบ้านทั้งเมืองเลยนะเนาะ เมนูนี่ แล้วก็สิตามด้วยน้ำปลาแดกเนาะ ขาดบ่ได้เลย ใส่แค่สองอย่างเมนูนี่ก็ นี่เนาะ จากนั้นเฮาก็สิเอาไปปั่นเนาะ ใส่ไปเลย จวด เหี่ย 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 บ่เนาะ คิดว่าสิเหี่ย นี่เนาะ จากนั้นเฮาก็สินำไปปั่นนำกัน นี่ เป็นได นี่เนาะ หน้าตาก็สิออกมาได้ประมาณนี้เนาะ จากนั้นเฮาก็สิไปกินนำกันเลยเนาะ แซ่บเสย
ทำเสร็จฮ้อนเลย มาเด้อ มาเด้อ แล้วแหละนี่ กินกับข้าวเหนียว โอ้ เนาะ เข้ากันแท้ๆ ป่นปลากับข้าวเหนียวเนาะ หากะเฮ็ดแล้ว กินเลย หอม ปลาแห้ง บ่ฮู้ว่ามีกี่ตัวเนาะ แบบ 200-300 โตพู้นมั้ง เพราะว่ามันน้อย มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวนำกัน ข้าวก็ติดมือ อย่าลืมไปเฮ็ดกินเด้อ แบบง่ายๆ เนาะ บอกสูตรให้พร้อม หั่น ก้างติดลิ้น จ้ำหลายๆ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วเนาะ มากินให้เบิ่งซื่อๆ ว่ามันแซ่บเนาะ เผื่อไผผู้ใดอยากเฮ็ดเนาะ ห่าเทื่อมีปลาน้อย บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดเมนูหยังกินดีเนาะ เอาไปป่นกินกับข้าวเหนียว คันมีผักนำนี่ก็คือสิดีกว่านี้เนาะ